วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นายเฉลิมพลมาลาคำ ในองค์การบริหารส่วนตำบลท่าลาด เป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี สร้างหอระฆังใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พร้อมพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณ และองค์พญาครุฑ โดยร่วมกับผู้มีจิตศรัทธา และชาวบ้านท่าเจริญ จัดงานขึ้น ณ วัดบ้านท่าเจริญ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อความเป็นสิริมงคล ขอโชคขอลาภกับองค์ท้าวเวสสุวรรณ เสริมดวง เสริมโชค เสริมลาภ เสริมบารมี บุญของการสร้างหอระฆัง ซึ่งเป็นถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนา เป็นเครื่องมือใช้ในการประกาศพระศาสนา นั้นเป็นยอดมหากุศลที่จะส่งผลให้ผู้สร้างหอระฆัง จะมีชื่อเสียงโด่งดัง มีคนนับหน้าถือตา นำส่งทั้งในชาตินี้และชาติหน้าและชาติต่อไป ด้วยความสุขในทุกกาลเวลา เป็นผู้ประสบผลสำเร็จ มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เจริญด้วยทรัพย์ เป็นที่สรรเสริญของนรชน และบัณฑิตทั้งหลาย เป็นที่รักของนรชน และบัณฑิตทั้งหลาย ทั้งนี้เป็นกำลังสำคัญในการอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา โดยในวันมงคลนี้มีหลวงพ่อนพดลวัดสวนส้ม อาจารย์หนุ่มตาทิพย์ร่วมกับครูอาจารย์ปู่ฤาษีคำแก้วเทพมุนี ในพิธีอัญเชิญพญาปักษา พระยาครุฑองค์ที่ห้า นามพญาครุฑสัจจมหาราช มาที่วัดบ้านท่าเจริญด้วย
ครับผมก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านนะครับผมผู้ใหญ่บ้านโอ้ภูมินทร์มาลาคำครับเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านท่าเจริญตำบลท่าลาดอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้ก็จัดงานนะครับเป็นงานผ้าป่า บุญผ้าป่าประจำปีนะครับของบ้านท่าเจริญเราก็สร้างผ้าป่าก็จะเป็น หอระฆังใหญ่ที่สุดนะครับในประเทศไทยตอนนี้ก็กำลังสร้าง ก็เหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ชั้นสามชั้นนิดๆครับเหลือสามชั้นนิดๆก็เพื่อเป็น สิ่งก่อสร้างในพระพุทธศาสนาแล้วก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านที่ได้ร่วมกันสร้าง ได้เป็นบุญร่วมกันร่วมกันสร้างนะครับก็ทั้งหมดก็จะมีเจ็ดชั้น เจ็ดชั้นนี้แต่ละชั้นเดี๋ยวภายภาคหน้าอนาคตเราก็จะแต่ละความหมายก็จะมีแต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้นสูงสุดก็จะเป็นชั้นที่เจ็ดนะครับ แล้วก็ พอดีปีนี้ได้มีเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพใจดีถวายท้าวเวสสุวรรณสององค์นะครับแล้วก็องค์พญาครุฑด้วยบารมีของหลวงตานุเป็นผู้เชื่อมโยง ในการ ได้องค์ท้าวเวสมานะครับก็ขอบคุณหลวงตานุเป็นอย่างสูงนะครับที่เชื่อมโยง อองค์เทพมาให้ชาวบ้านท่าเจริญได้สักการะบูชากราบไหว้ครับผมท้าวเวสเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือองค์พญาปุริศาส เหลือบริวารนะครับที่เรายังไม่มีตอนนี้ก็เราผู้มีจิตศรัทธา มาช่วยกันสร้างนะครับ ก็ยังขาดพญาปุริศาสบริวารนะครับแต่ก็เหลือเทปูนนะครับเหลือเทปูน ถ้าตรงหน้าประลัมพิธีของท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็ส่วนหอระฆังนี้ก็นี่แหละครับเหลือสามชั้นความสูงของหอระฆังนะครับก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยเมตร ถึงไหมประมาณสองร้อยเมตรไม่เกินนี้ครับไม่เกินนี้ครับผมก็เรียนเชิญครับฝากผู้ใจบุญทุกท่านนะครับที่อยากร่วมทำบุญกับท่านนายกเฉลิมพลนะครับหรือว่าผมผู้ใหญ่บ้านโอ้ภูมินทร์มาลาคำก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่วัดบ้านท่าเจริญนะครับมาหาได้เลยนะครับก็ การทำบุญก็ยังเหลือขาดเหลืออีกหลายอย่างครับเพราะก็เริ่มสร้างกันเริ่มทำกันก็เริ่มจากเล็กไปใหญ่ครับก็รอแรงจิตศรัทธาจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ช่วยกันร่วมกันสร้างร่วมกันทำครับถึงจะประสบผลสำเร็จได้นะครับก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่าน นะครับขอบคุณครับ